นั่งปล่อยแฟ้มคนไข้ค่ะ คนไข้ก็เห็นคำว่า NSAID prn ตัวนี้ คนไข้ก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันคืออะไร มันคือยังไง อย่างนี้ค่ะ ยา NSAID นะคะ หรือว่ายาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ อย่างเช่นยาไอบิวโปรเฟน นาพร็อกเซน ไดโคลฟีแนค หรือว่าซิลิคอกซิบ แล้วก็มีอีกหลายชนิดเลยนะคะ ก็คงจะเคยใช้กันมาแล้วบ้าง เพราะว่าเป็นยาที่ใช้ลดการอักเสบ ลดการปวดอย่างแพร่หลาย ข้อดีของการใช้ยา NSAID นะคะ มีมากมายเลยค่ะ เพราะเป็นยาที่ลดอาการปวดเนาะ ลดการอักเสบ แล้วก็ไม่ใช่สเตียรอยด์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องจะเป็นผลข้างเคียงจากสเตียรอยด์ต่างๆ แต่ผลเสียหรือผลข้างเคียงก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะ หรือว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหารเลือดออกในระบบทางเดินอาหารได้ หากใช้ยา NSAID นะคะ ในขนาดที่สูงหรือว่าใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ และยังมีโอกาสนะคะที่จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วย โดยเฉพาะ NSAID ที่เป็นกลุ่ม คอก ทู inhibitor นะคะ อย่างเช่นพวก celecoxib พวกนี้ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะคะ หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรับประทานตามที่แพทย์สั่งเท่านั้น และ NSAID นะคะเขายังมีผลเสียด้วยนะคะ เขาอาจจะลดการเหมือนไหลเวียนเลือดที่ไปเลี้ยงไต เสี่ยงต่อภาวะไตวายเฉียบพลันนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นโรคไต โรคเบาหวานหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ต้องระมัดระวังในการใช้ยานี้อย่างมากค่ะ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยเขียนมานะคะ ว่าให้ใช้ NSAID แบบ prn prn ก็หมายถึง pro re nata เป็นภาษาลาตินนะคะ ที่แปลว่าเมื่อจำเป็นเมื่อมีอาการ เพราะฉะนั้นเวลาคุณหมอเขียนว่า NSAID prn ก็แปลว่าเราควรใช้ยา NSAID นะคะ แค่เฉพาะเวลาที่เรามีอาการจริง ๆ เท่านั้น ไม่ใช่เป็นยาที่ต้องกินประจำนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญที่ปลอดภัยนะคะ เวลาที่เราไปพบแพทย์นะคะ อย่าลืมแจ้งโรคประจำตัวทุกครั้งนะคะ ให้แพทย์ทราบว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรนะคะ ประวัติแพ้ยาแพ้อาหารนี่ก็สำคัญค่ะ เพื่อ